สวัสดีครับ nathan oman นะครับ ก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆกับการชมคลิปวิดีโอ YouTube นะครับ อาจจะปัญญาอ่อนบ้าง ติ๊งตองบ้าง เดี๋ยวก็ดูแก้เครียดกันไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมเป็นยังไง แล้วก็การอัปเดตใหม่ล่าสุด เรื่องราวใหม่ล่าสุดนะครับวันเดือนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานี้ใครไปดู Lady Gaga บ้างครับ เอ๊ะ ยี่สิบห้า พฤษภาหรือ ยี่สิบห้า เมษายนวะ เอ่อ ยังไงก็เจอกันที่งานแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับคำติชมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำด่าคำชมหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เท่ากับว่าคุณก็ยังให้ความสนใจอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเยอะมากของนาธานนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ต้องอยู่ที่เมืองเลย แต่ว่าพอดีทำงานยังไม่เสร็จ ก็เลยต้องมาที่บ้านพี่โปรดิวเซอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านของเขาแล้วก็อยู่ในห้องนึงนะครับ มานั่งทำงานกันนะครับ ตอนนี้ก็พี่ๆไม่อยู่นะครับ แล้วก็เลยแอบมานั่งส่งคลิปวิดีโอ YouTube ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาจะมาออกกำลังกายกันนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นน้ำกันนะครับ อ่ะโอเค ดูนะครับ ท่าออกกำลังกายนะครับ ท่าแรกนะครับที่เราต้องทำกันนะครับ นะ ท่าไหนดี อันนี้ดีกว่า สอง โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก อ๋อ ให้ชั่ว เหนื่อย คิดอะไรมาก แก้เครียด เคยทำปะล่ะ <laughs> โอเคก็แน่น ฟิตมาก โอ้ย ปวดฉี่ห้องน้ำก่อนนะ แล้วเจอกันนะครับ